สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการลง custom เพลงของเกม Trombone Champ สำหรับวิธีเก่าที่อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือการโหลด บี พี เอ็น เอ็กซ์ แบบเก่าๆมาและการโหลด Trom Loader มาครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะเล่นไม่ได้รวมถึงผมด้วยนะครับ ผมก็เลย ไปเจอวิธีการลงอีกวิธีหนึ่งมาครับ ก็คือการลงผ่านโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนลงกันนะครับสำหรับโปรแกรมตัวนั้นก็เราจำเป็นที่จะต้องมาโหลดใน GitHub อันนี้นะครับ ในส่วนของลิงก์จะติดไว้ด้านล่างของคลิปแล้วกันนะฮะ เมื่อเราเข้าเว็บมาให้เราเลื่อนลงมาที่ข้างล่างครับ จะมี สอง ตัวให้ดาวน์โหลด ตัวนี้กับตัวนี้นะฮะ เราโหลดตัวไหนก็ได้ แต่ว่าแนะนำให้โหลดเป็นอันล่างไว้นะครับ ก็กดโหลดไปเลย พอเราโหลดเสร็จครับ ก็ให้เราไปเปิดไฟล์มันขึ้นมาเลยฮะ ก็ให้ install ตามปกติเลยนะครับ next ไปเลย ส่วนของ path folder เกมของแอปพลิเคชันนี้ก็ ไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ หรือจะ browse ไว้ที่อื่นก็ได้ ก็ install ไปได้เลย พอเรา install เสร็จนะครับ หน้าตาก็จะเป็น อาร์ ทู Modman นะครับ ก็สามารถ search ได้เหมือนกัน ก็ให้เรากดเข้าไปเลย นี่ฮะ พอเราเข้ามาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราพิมพ์หาชื่อเกมนะครับ ก็คือ Trombone แล้วก็เจอเป็นเกมแรกเลยกด select game ไปเลย หรือ set as default ไปเลยก็ได้ครับ พอเรากดเข้ามาครับ ก็ให้กดที่ select profile พอกดเข้ามาแล้ว อันนี้ก็จะขึ้นหน้าต่างสำหรับของเกมเกมนี้นะครับ ถ้าเราไปที่ออนไลน์ แล้ว search mod ก็คือโหลดเหมือนเดิมนะครับ มี บี พี เอ็น เอ็กซ์ ใช่ไหมก็พิมพ์ไปเลย บี อี พี อ่าเราก็จะเจออันนี้นะครับ เป็น บี พี เอ็น เอ็กซ์ mod pack เป็นแพ็คอันนี้ครับ ให้กดดาวน์โหลด อันนี้ให้กดเป็นดาวน์โหลด with อ่า dependencies นะครับ กดไปเลย อ่าพอเราโหลดเสร็จมันก็จะขึ้นเป็น mod already installed ไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Trom Loader อ่ากด install เหมือนกันครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ ทำการเข้าเกมได้เลยครับ ส่วนวิธีเข้าเกมเราจะไม่ใช้วิธีการเข้าเกมผ่านทางหน้า Steam นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการโหลด mod ผ่าน อาร์ ทู Modman นะครับ เป็นการใช้แอปพลิเคชันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นจะต้อง start mod ผ่านตัวเกมนี้ผ่านแอปนี้นั่นเองทุกครั้งเลยนะครับ อ่า มันก็จะทำการรันเกมผ่าน Steam สักครู่หนึ่งนะ พอเราเข้าเกมมาได้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นนี่นะ All your mod load successfully นี่ฮะก็คือเราสามารถเล่นได้ปกติแล้ว แล้วก็ในส่วนต่อไปครับสำหรับวิธีการลงเพลงถามว่าลงยังไง ให้เรามาที่ setting ครับ แล้วก็กดไปที่ browse profile folder กดไปทีหนึ่งจึ๊ก มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาครับ เรามาที่ บี พี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มาที่ custom songs ขั้นตอนนี้เราก็สามารถเอาเพลงมาแตกได้เลยสำหรับวิธีการหาเพลงครับ ผมก็จะทิ้งเป็น Discord ของผู้พัฒนาไว้เลยนะครับ อ่า พอหลังจากที่เราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะครับ ให้เรามาที่ Custom Chart เลย นี่เราก็จะเจอเพลงมากมายอย่างนี้ผมก็จะยกตัวอย่างลงเป็น Idol ละกันครับ ก็ให้เรามาที่ Search ตรงนี้เลย แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ชื่อเพลงมันก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันมีก็มีคนทำไว้ให้แล้วนะครับ อ่า อย่าง Idol ก็มีคนทำไว้แล้ว ก็ให้เราหาไฟล์มา นี่ก็จะเป็นไฟล์แบบนี้ กดดาวน์โหลดไฟล์ zip ไปเลยฮะ Continue download ในส่วนของไฟล์เพลงนะครับ ก็สามารถหาได้ตาม YouTube ที่คนทำไว้ก็ได้เหมือนกันครับ มาถึงแล้วให้เรากดไปที่ Open File เราก็จะมาหน้าที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าดาวน์โหลดของเรา เราได้ไฟล์นี้มานะครับ จะเป็นไฟล์ zip นะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์ extract all เลย นี่เราแตกตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็จะได้เป็นไฟล์ที่ชื่อว่า idol ก็คือไฟล์เพลง เราได้ไฟล์เพลงมานะครับ ให้เรากลับมาที่หน้าต่าง บี พี เอ็น เอ็กซ์ นะครับ Browse Profile Folder เหมือนเดิม อ่า เราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ให้กดเข้าที่ บี พี เอ็น เอ็กซ์ Custom Songs แล้วก็เอาไฟล์นั้นนะครับมาใส่ได้เลย จึ๊บ อ่า ใส่แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาลองเข้าเกมดูกันเลย เข้าผ่าน Start Modded เราเข้าเกมมาก็กดเข้าปกติเลย มาดูกันว่าเพลงจะขึ้นหรือเปล่า นี่ครับ ก็เลื่อนหาเลย นี่เห็นไหม Idol ขึ้นแล้ว โอเค พอพอพอ ก็เสร็จแล้วครับสำหรับวิธีการลง รู้สึกว่าจะง่ายกว่าเดิมด้วยนะ โอเคครับสำหรับใครที่ติดขัดขั้นตอนไหนก็สามารถสอบถามผ่านทางคอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าผมตอบได้ผมจะเอ่อเอามาตอบนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม